สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Peepop Gamers นะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับในเกม Soul Land ตำนานจอมยุทธภูตถังซานเองนะครับผม ซึ่งสำหรับวันนี้ผมก็จะพามาดู skin ตัวละครนะผมนะ นี่เป็น skin เทพสมุทรถังซานนั่นเองนะผมตัวนี้นะ นี่ครับผม ซึ่งเงื่อนไขในการปลดล็อกก็คือเพื่อนๆต้องมีผลึกน้ำแข็งตัวนี้ให้ครบ สามพัน นะผม นี่เห็นไหมผมปลดมา แถวที่สามแล้วนะ แถวข้างล่างนี้ก็ ห้าพันห้าร้อย นะถึงจะปลดหมดนะผม นี่เห็นไหม skin เทพสมุทรถังซานนะผมศูนย์ผลึกน้ำแข็งนะผมได้รับฟรีนั่นเองนะผม ซึ่งเราก็กดซื้อกันเลยนะผม อ่ะ พอเรากดซื้อปุ๊บเนี่ยมันจะมีข้อความข้างบนนะผมนะยินดีด้วยนะผมพี่ป๊อปร่วมกิจกรรมฝึกฝนในป่าแลก skin เทพสมุทรถังซานนั่นเองนะครับผม ซึ่ง skin นี้นะผมก็ใช้ได้หกสิบวันนะตั้งแต่ที่เพื่อนๆไปเปิดใช้นะครับผม พอหมดหกสิบวันปุ๊บมันก็จะหมดอายุไปนะครับผมนะ ซึ่งผมมีแต้มอยู่ สามพันสามร้อย ผมจะเอาฉายามานะครับผมนี่ฉายาป่าแสงดาวนะครับ อืมคือผมต้องการเก็บ ให้เหลือ สองพัน นะผมเพราะว่า ข้างล่างนี้มันถ้าเราจะปลดล็อกเนี่ยนี่ชุดกองเนี้ย เนี่ยมันต้องใช้ ห้าพันห้าร้อย ใช่ไหมผมมี สามพันสามร้อย พอปลดล็อก ห้าพันห้าร้อย ปุ๊บเราก็จะ ซื้อกล่องตัวนี้ในราคา สี่พัน ใช่ไหม ซึ่งผมจะซื้อให้เหลือ สองพัน นะผม ถ้าผมเก็บอีก สองพันห้าร้อย นะผม ประมาณ สองพันสองร้อย ก็จะถึง ห้าพันห้าร้อย เนาะ อ่ะผมก็จะมาซื้อหีบตัวนี้นะผม ก็จะมีผลึกน้ำแข็ง สี่พัน นิดๆพอดีนะผม ซึ่งกับแต้มที่เหลืออีกในการเราไปเล่นฝึกกิจกรรมเก็บดาวอีกนะ ซึ่งกิจกรรมเก็บดาวนี่ก็ เพื่อนๆก็น่าจะเล่นเป็นอยู่เนาะ เผื่อใครสงสัยนะผมทำไมแต้มบนหัวผมเยอะนะผม เพื่อนๆต้องมีบัตรตัวนี้นะผมนี่บัตรเชื่องช้านะเพื่อนๆถึงจะเล่นได้นะ เวลาเราอยู่ห่างเงี้ยเราต้องดูก่อนนะผมตัวละครของตัวอื่นเนี่ยตัวไหนที่มันแต้มบนหัวเยอะที่สุดนะผม ถ้าอย่างเช่นตัวนี้อยู่หลังเรานะผมแต้มเยอะนะครับผมนะแต้มนะหัวม่วงๆนี้ แต้มเยอะนะผมเราก็จะใช้บัตรเชื่องช้านะผมเราก็จะเดินได้ทีละช่อง แต่เราต้องดูบนหัวของเราด้วยนะผมว่าเป็นอะไรนะผมอย่างเช่น เขาเป็นกระดาษอย่างเงี้ยบนหัวเราต้องเป็นกรรไกรนะผมนะ ถ้าสมมุติว่าเขามาใกล้เราเนี่ย เขาเป็นกระดาษแต่เราเป็นกำปั้นอย่างเงี้ยเราต้องรีบหนีนะผมนะอ่ะก็ประมาณนี้นะ เวลาเขาเดินมาปุ๊บเขาแพ้เราเงี้ยเขาจะเสียแต้มบนหัวให้กับเรานะผมทำให้เราสะสมแต้มเยอะขึ้นนั่นเอง แล้วก็เพื่อนๆเดินมาถึงจุดนี้นะผมใกล้ๆเนี่ยเนี่ยตรงโค้งเนี่ยให้เพื่อนๆใช้บัตรเชื่องช้านะผมนี่ เพื่อนๆก็จะได้อย่างน้อยเนี่ย ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเนี่ยนะผมนะ เนี่ยสามอันนี้ตรงมุมนี้จะเยอะสุดนะผมแปดสิบอันนะ อ่ะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะผม ซึ่งต่อไปอันที่ผมจะแลกนั่นก็คือนะผม ผมจะแลกนี่นะผมนะ คือผมต้องการเอา อ่าตรงนี้นะผม นี่น้ำแข็งสีฟ้านะ อ่ะเดี๋ยวผมจะบอกคลิป เดี๋ยวผมจะบอกในคลิปนี้เลยนะผมว่าผมจะเอาไปทำอะไรนะ อ่ะผมก็ซื้อไปก่อนนะผม อืม ผมจะเอาเหล็กนินนะผมนะ หนึ่งพันชิ้นเหรอไม่ไม่เยอะไป แล้วตอนกิจกรรมจะจบเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาแลกอีกเนาะ จะได้พอเกาะสำนักถังตรงนั้นนะเพราะว่าผมจะเอาเกาะสำนักถังอยู่แล้ว อืมปึ๊บ ผมจะซื้อ สี่พันเหรอ มันเหลือสองพันแปดใช่ไหม อ่ะซื้อไปหกสิบอันนะผม นี่ตอนนี้ก็ผมมีสามพันสาม ถ้าบวกอีกสองพันสองก็เป็นสี่พันพอดีนะผมอ่ะประมาณนี้ เดี๋ยวพวกนี้ผมค่อยมาไล่ซื้ออีกทีหลังนะผมนะ อ่ะแล้วก็ไป ถ้าเพื่อนๆยังไม่ใช้เนี่ยมันจะไม่นับนะผมนะนี่ ถ้าเพื่อนๆยังไม่ใช้ skin เทพสมุทรเนี่ยมันจะไม่นับนะผมแต่ถ้าเพื่อนๆใช้แล้วนะผมมันจะนับไปเลยนะผมอีกหกสิบวันนะ skin ถึงจะหมดอายุนะผม มาเราก็กดใช้งานกันเลย ก็ใช้ได้กับตัวละครผู้ชายนะผมเพื่อนๆอย่าไปใส่กับตัวละครผู้หญิงนะ ถึงตัวละครยิ่งผู้หญิงนี่เพื่อนๆจะเปิดได้นะผมแต่เพื่อนๆก็ไม่ได้ใช้นะผมนะเพราะว่ามันเหมาะกับตัวละครผู้ชายนะผม ซึ่งผมจะใส่ตัวที่สองก็แล้วกันเนาะ อืมก็จะมี skill นะผมนะ อ๋อ skill มีหนึ่งขั้นนะใช่ไหมตัวจำนวนเปิดนะผม ก็บวก เอช พี นะผม สี่หมื่นหนึ่งพัน เอ ที เค สองพันสามร้อยนะผม ค่าพลังป้องกันหนึ่งร้อยแปดสิบนะ Holy Hit หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือค่า combo นั่นเองนะผมนะ แสงเทพสมุทรเมื่อ เอช พี ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะฟื้น Max เอช พี วินาทีละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อืมประมาณนี้นะครับผม อ่ะกดเปิดกันเลย อ่าแล้วก็กดติดตั้งไปแล้วนะผม นี่มันจะมีบอกนะผมนะใช่ไหมเปิดแล้วหมดอายุหลังจากห้าสิบเก้าวันยี่สิบสาม ชั่วโมงนะผมห้าสิบเก้านาทีนะผมก็คือหกสิบวันนั่นเองนะครับผม พอพอหกสิบวันปุ๊บ skin นี้ก็จะหมดทันทีนะผม ผมว่าภายภาคหน้าเขาน่าจะมาขายถาวรนะผมผมว่านะ ต้องรอติดตามนะผมเผื่อใครอยากได้ถาวรนะ นี่เห็นไหม skin โอ้โหอย่างสวยนะผม เทพสมุทรถังซานนะ อ่ะต่อไปผมก็จะพามาดูตรงที่ผมแลกมานะผม นี่นะผม ซึ่งผมก็จะเอาเป็นกล่องตัวนี้นะผม หีบเลือกตาวิญญาณน้ำแข็งน้ำแข็งนะผม ซึ่งเพื่อนๆอยากเพิ่ม damage อย่างเงี้ยอย่างเช่น เนี่ยพลังโจมตีผมมีหนึ่งล้านหนึ่งแสนใช่ไหม แต่เพื่อนๆแบบ พลังโจมตีน้อยเกินเนี่ย ผมก็จะเลือกเอาตัวนี้นะผมนี่น้ำแข็งสีฟ้านะ แล้วก็กดใช้นะผม ซึ่งก็จะมาที่ตรงนี้ตาวิญญาณนะผม ผมจะมาเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวแรกนั่นเองนะผม ซึ่งผมก็จะมีสยบศัตรูนะผม อ่ะถอดออกมาก่อน สยบศัตรูมันก็จะบวกค่า เอ ที เค นะผมหาดับยานก็จะบวก เอ ที เค วงแหวนนะผม ทำให้ตัวละครเราตีแรงนั่นเองนะผม เสร็จแล้วเราก็มาที่ตรงรวมนะผม ถามว่าทำไมถึงต้องรวมนะผม ถ้าเราไม่รวมเนี่ยอ่ะ เดี๋ยวผมค่อยอธิบายนะ เรามาดูตรงนี้ก่อน นี่ skill level ตันบวกแค่ สี่หมื่นเจ็ดพัน ใช่ไหม แล้วเพื่อนๆมาติ๊กตรงนี้ตรงมันรวมกันใช่ไหมดูข้างล่างนี่ เอ ที เค สูงสุด หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพัน เห็นไหม สี่หมื่นเจ็ดพัน กับ หนึ่งแสนเก้าหมื่น แล้วมันห่างกันตั้งเยอะนะ อ่ะเราเพื่อนๆก็มาดูตรงนี้ ตรงที่สีแดงเราถอดมาเมื่อกี้เนี่ยผม จากที่ปกติเนี่ย เอ ที เค วงแหวนสูงสุดนี่บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม เราก็มาดูเมื่อเรารวมกันแล้วเราตีถึงหนึ่ง เลเวลหนึ่งร้อย ดูดิ วงแหวนพื้นฐาน เอ ที เค บวก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมนะ โอ้โห ถึงว่าเยอะนะผม อ่ะ เราก็รวมกันเลยผม ปึ๊บ โอเค อ่ะ ต่อไปเราจะมาใส่กันเลยนะผมนะ นี่ดูดิ โอ้ เอ ที เค บวกขึ้นมา ตรงนี้ผมจะใส่เป็นโล่หินไปก่อนนะ ไม่มีอะไรจะใส่นะผม ซึ่งตาวิญญาณผมก็จะใส่ประมาณนี้นะผม ซึ่งอันนี้ผมก็จะเก็บไว้นะ ตัวนี้นะผม เพราะว่าผมจะเอาไว้รวมอีกอันนึงนะผม เราไปดูตัวละครหลักเรากันเลยนะผม จะล้านสองแล้วนะ ยิ่งเราบวกเยอะๆไปอีกนะผม ถ้าเราบวกตามวิญญาณถึงหนึ่งร้อยแล้วก็วงแหวนเรา เอ ที เค เราสูงขึ้นไปอีกนะผม ยิ่ง เราตีบวกตัวเทพสมุทร แล้วก็พวกอะไรเนี่ยที่มันบวกค่า เอ ที เค ไปเยอะนะผม damage เราก็สูงปี๊ดแน่นอนนะผม อ่ะ ส่วนกิจกรรมชุดเทพสมุทรนะผม ผมจะจะมาสุ่มให้อีกแน่นอนนะผม รอดูรอติดตามกันได้เลยนะผมนะ อ่ะ ก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะผม แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม